สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ 8 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวทางทหารลาวนะครับ ได้จับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแล้วกว่า 40 คน เพราะว่าขาดแคลนเสบียงหนัก จนต้องขอข้าวชาวบ้านกินนะครับ จะนำข่าวความคืบหน้านะครับ การปะทะกันระหว่างลาวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ ทางผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า กรณีที่กองกำลังกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายนะครับ ได้บุกโจมตีฐานทหารลาว บริเวณชายแดนเมืองปากทา หรือ สปป.ลาวนะครับ ตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ล่าสุดนะครับ รัฐบาลเวียงจันทน์นะครับ ได้เสริมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ปะทะที่เมืองปากทานะครับ ทำให้เจ้าหน้าที่เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สามารถจับกุมคนที่หนีออกจากพื้นที่การสู้รบในภูผาหม่น เมืองปากทาได้แล้วกว่า 40 คน โดยจับสี่คน ล่าสุดได้ขณะออกมาขออาหารชาวบ้านกินนะครับ ทั้งนี้ในช่วงที่รัฐบาลกลางของลาวนะครับ ได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาเสริมกำลังในพื้นที่เพื่อกดดันนะครับ ทำให้สามารถจับกุมกองกำลังการโจมตีฐานทหารลาว บริเวณชายแดนไทยได้จำนวนมาก ขณะที่เสบียงของกลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเริ่มหมดนะครับ ทำให้กลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอดอาหารมานานนะครับ จนต้องออกมาขออาหารของชาวบ้านกินนะครับ ในจำนวนที่จับได้ทั้งหมดนะครับ ขณะนี้พบว่าเป็นคนม้งประมาณ 7 ถึง 10 คนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่ลาวถึงการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ส่วนหนึ่งการเคลื่อนไหวกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ให้การยอมรับว่าได้รับเงินว่าจ้างจากคนที่สนับสนุนกลุ่มหนึ่ง แหล่งข่าวระบุนะครับ นายสุพจน์ ลังกวีรนันท์นะครับ นายอำเภอเวียงแก่นกล่าวว่า ยังไม่ได้รับแจ้งจากทางเมืองปากทา และไม่ทราบเรื่องที่มีชาวม้งถูกจับ และไม่รู้ว่าเป็นม้งจากที่ไหน ซึ่งคงต้องรอการติดต่ออย่างเป็นทางการนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของฝั่งไทยนะครับ ยังคงตรึงกำลังทหารพรานไว้เหมือนเดิม รวมทั้งชุมชนร่วมกันเฝ้าระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ในการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นฝั่งลาวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ